คอนโดรีโนเวทเงียบสงบติดถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้าเพียง 2 ล้านบาท สวัสดีค่ะ วันนี้ Place to Be จะพาทุกคนมาดูคอนโด Aspire รัตนาธิเบศร์ 1 ค่ะ คอนโดอาคารเดียว 24 ชั้น ห้องเลขที่ 40 ชั้น 6 ทิศเหนือขนาด 31 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ให้เฟอร์นิเจอร์ครบ เครื่องใช้ไฟฟ้าจัดเต็ม ห้องครัวแบบปิด แยกฟังก์ชันการใช้งานอย่างเต็มที่ พร้อมเคาน์เตอร์ซิงค์ built-in แถมตู้ไมโครเวฟและตู้เย็น 2 ประตู 6 คิว ถัดมาเป็นห้องนอนตกแต่งด้วยสีเขียวพาสเทล พร้อมวิวสุดอลัง ไม่มีตึกบดบังวิวและลม ตื่นมาเห็นท้องฟ้าสวยๆวิวเมืองนนทบุรี ให้ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ติดกระจกเปิดได้ทั้งสองฝั่ง ห้องน้ำแบ่งโซนเปียกโซนแห้ง มีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมสุขภัณฑ์ ส่วนระเบียงเราติดตะข่ายป้องกันนกบินเข้าอีกด้วย มาถึงส่วนกลางก็จัดเต็มทั้งสระว่ายน้ำ ซาวน่า ส่วนพักผ่อนและฟิตเนส เครื่องออกกำลังกายเพียบ พร้อมวิวรถไฟฟ้า ลิฟต์โดยสารมีทั้งหมด 3 ตัว ไม่ต้องแย่งกันขึ้นลง โซนล็อบบี้ตกแต่งสวยงามกว้างขวาง มีบริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ และมีตู้กดเซเว่นถึง 2 ตู้ อาคารจอดรถ 4 ชั้น จอดรถได้ 180 คัน ติดถนนรัตนาธิเบศร์ใกล้ศูนย์ราชการใกล้รถไฟฟ้า MRT สายสีม่วง